เธอไม่เคยคิดว่าฮันนีมูนในฝันจะเริ่มต้นด้วยความกลัว ลมทะเลของบอราบอราพัดแรงจนผมเธอปลิวกระจาย แสงแดดยามบ่ายสะท้อนจากผิวน้ำสีฟ้าจนแสบตา มือของเขากำแน่นบนไหล่เธอราวกับจะบังคับให้อยู่ไกล รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นแต่แฝงด้วยบางสิ่งที่บอกไม่ถูก เสียงคลื่นซัดฝั่งดังต่อเนื่องเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นแรง เธอได้กลิ่นเกลือผสมกับกลิ่นเหงื่ออุ่นของเขา มันทำให้เธอรู้สึกแปลกๆเหมือนอยู่ใกล้สัตว์นักล่า เขาเป็นนักบินที่ทุกคนยกย่องว่าอบอุ่นและมีเสน่ห์ แต่ในแววตาเขามีประกายแข็งกร้าวเหมือนคนไม่ไว้ใจใคร ตั้งแต่เครื่องแตะรันเวย์เขาแทบไม่ปล่อยให้เธอห่างสายตา เธอคิดว่ามันเป็นความหวงแหนแบบคนรักกัน แต่ความเงียบและสายตาที่จ้องคมทำให้เธอเริ่มไม่แน่ใจ ค่ำแรกที่รีสอร์ทหรูนั้นเต็มไปด้วยเสียงดนตรีพื้นเมือง นักเต้นใส่ชุดหญ้ากำลังหมุนตัวช้าๆใต้แสงคบเพลิง เธอยิ้มท่ามกลางแสงไฟแต่รู้สึกว่ามีเงามืดกำลังเคลื่อนเข้ามา เขานั่งจ้องเธอโดยไม่สนใจการแสดงหรือแขกคนอื่น มือเขาวางบนโต๊ะแล้วเคาะเล็บเบาๆอย่างมีจังหวะ มันเป็นเสียงที่เธอจำได้ดีในวันที่เขาเริ่มโมโห เธอพยายามชวนเขาคุยเรื่องทะเลและแผนดำน้ำวันพรุ่งนี้ แต่เขาตอบสั้นๆ และกลับมาถามว่าเธอคุยกับใครทางโทรศัพท์เมื่อเช้า หัวใจเธอเต้นแรงเพราะไม่อยากให้ความจริงหลุดออกมา เขาหรี่ตาเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักคำตอบของเธอ คืนแรกจบลงด้วยการเดินเงียบๆกลับวิลล่ากลางน้ำ ทางเดินไม้สั่นเล็กน้อยตามแรงคลื่นด้านล่าง เธอรู้สึกหนาวแม้ลมอุ่นพัดผ่านเพราะแผ่นหลังเขาตึงเครียด ในห้องมีกลิ่นน้ำมันหอมและเสียงน้ำกระทบเสาไม้ เธอถอดรองเท้าแล้วพยายามมองออกไปยังทะเลมืด เขายืนข้างหลังเธอและวางมือบนเอวอย่างแน่น มันไม่ใช่การสัมผัสแบบอ่อนโยนของสามีที่มีความสุข เช้าวันถัดมาแสงแดดลอดผ้าม่านเข้ามาจนตาแสบ เขานั่งอยู่ปลายเตียงกำลังเลื่อนดูโทรศัพท์ของเธอ เธอลุกพรวดและพยายามแย่งคืนแต่เขาหันมามองเย็นชา เขาถามชื่อชายคนหนึ่งซ้ำๆด้วยน้ำเสียงเรียบแต่กดดัน เธอพยายามปฏิเสธแต่เสียงสั่นและมือเย็นจนเหงื่อซึม เขาวางโทรศัพท์ลงช้าๆแล้วเดินออกไปที่ระเบียง เธอได้ยินเสียงสูดลมหายใจแรงราวกับพยายามควบคุมโทสะ ทั้งวันนั้นพวกเขาแทบไม่พูดกันแม้อยู่บนเรือท่องเกาะ เสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยวรอบข้างตัดกับความเงียบของพวกเขา เธอเห็นเขาจ้องไปยังจุดที่ทะเลลึกเปลี่ยนสีจากฟ้าเป็นน้ำเงินเข้ม ดวงตาเขาว่างเปล่าเหมือนคนคิดอะไรที่ไม่ควรถูกคิด ตอนค่ำพวกเขากลับมาที่วิลล่าและฝนเริ่มตกหนัก เสียงฝนกระแทกหลังคาทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด เธอเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเพราะเริ่มคิดว่าควรออกจากที่นี่ ทันใดนั้นเขาเดินเข้ามาและล็อกประตูอย่างแรง เธอหันไปเจอสายตาเย็นเฉียบที่ทำให้เลือดในกายเย็นวาบ เขาเอ่ยคำถามเดิมอีกครั้งแต่คราวนี้เสียงต่ำและดุดัน ฝนภายนอกดังราวกับคลื่นโหมกลางพายุ เธอรู้ว่าคืนนี้อาจไม่มีโอกาสได้เห็นแสงเช้าอีก เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงบนหลังคาไม้ของวิลล่า เธอได้ยินเสียงน้ำไหลจากรางลงสู่ทะเลด้านล่าง กลิ่นชื้นของไม้เก่าและน้ำทะเลลอยเข้ามาในห้อง เขายืนอยู่ตรงหน้าด้วยร่างสูงใหญ่บดบังทางออก มือเขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นที่ข้อมือ เธอก้าวถอยหลังแต่แผ่นหลังชนผนังเย็นชื้น เสียงฝีเท้าเขาเคลื่อนเข้ามาใกล้ช้าๆราวกับจงใจ เธอพยายามพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวังลดความตึงเครียด แต่ดวงตาเขาเหมือนปิดกั้นทุกคำที่เธอพูด สายฟ้าฟาดสว่างวาบทำให้เห็นรอยยิ้มมุมปากที่น่าขนลุก เขาถามชื่อชายคนนั้นอีกครั้งแต่ชัดและช้ากว่าเดิม เธอหลบตาเพราะไม่อยากให้เขาเห็นความกลัวในแววตา เขาก้าวมาประชิดจนเธอได้ยินเสียงหายใจร้อนๆข้างแก้ม หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกจากอก แล้วจู่ๆเขาก็ผละออกไปหยิบขวดเหล้าบนโต๊ะ เสียงแก้วกระทบโต๊ะดังแกรกในห้องเงียบสนิท เขารินเหล้าลงแก้วแต่ตายังไม่ละจากเธอ เธอใช้จังหวะนั้นเดินไปใกล้ประตูอย่างช้าๆ แต่เสียงประตูถูกล็อกจากด้านในทำให้ความหวังดับลง เขายกแก้วขึ้นดื่มรวดเดียวแล้วปาแก้วลงพื้น เศษแก้วกระเด็นไปทั่วพรมและตัดผิวเธอจนแสบ เธอเผลอร้องออกมาและนั่นทำให้เขายิ้มเย็น เขาบอกว่าเธอโกหกและไม่มีสิทธิ์หนีไปไหน เธอรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในกรงที่ไม่มีทางออก ฝนข้างนอกแรงขึ้นและคลื่นซัดเสาไม้จนสั่น เสียงโซ่เรือประมงใกล้ฝั่งกระทบกันดังกังวานในความมืด เขาเดินไปเปิดลิ้นชักแล้วหยิบกล้องส่องทางไกลออกมา เธอไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับการทะเลาะครั้งนี้ เขาส่งกล้องให้และบอกให้เธอส่องไปที่เกาะเล็กด้านข้าง เธอส่องออกไปและเห็นเงาคนยืนอยู่กลางฝน คนคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆราวกับส่งสัญญาณ เธอวางกล้องลงด้วยมือสั่นและถามว่าใคร เขาหัวเราะสั้นๆแล้วพูดว่าไม่สำคัญถ้าเธอยอมพูดความจริง ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถามและความกลัวผสมกัน เขาหันไปหยิบโทรศัพท์ของตัวเองแล้วกดวิดีโอคอล หน้าจอแสดงภาพชายคนเดิมบนเกาะเล็กที่เธอเพิ่งเห็น ชายคนนั้นยิ้มให้เธอเหมือนรู้จักกันมานาน เธอหายใจติดขัดและถอยหลังจนเกือบเหยียบเศษแก้ว เขามองปฏิกิริยาเธอด้วยสายตาที่พอใจราวกับได้คำตอบ ฝนเริ่มซาลงแต่ฟ้ากลับมืดสนิทกว่าก่อนหน้านี้ เธอรู้ว่าการอยู่ต่อในวิลล่านี้เป็นเรื่องอันตราย แต่ไม่มีทางหนีเพราะทางเดินไม้ยาวและเปียกลื่น เขาเดินไปปิดไฟจนเหลือเพียงแสงส้มจากโคมมุมห้อง เงาของเขาขยายใหญ่บนผนังเหมือนสัตว์ร้ายที่พร้อมขย้ำเหยื่อ เธอเริ่มได้ยินเสียงเรือยนต์เล็กใกล้เข้ามาจากทะเล เขาไม่ละสายตาจากเธอแม้จะมีเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเธอเต้นถี่และความหนาวไหลวาบไปทั่วร่าง เขาก้าวมาข้างหน้าแล้วเอ่ยว่าคืนนี้จะมีคนมาช่วยเราจัดการเรื่องนี้ คำพูดนั้นทำให้เธอรู้ว่ามีบางอย่างเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เธอไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นเหยื่อและใครจะเป็นผู้รอด เสียงเรือยนต์เล็กหยุดลงใต้เงามืดของวิลล่า เธอได้ยินเสียงฝีพายกระทบน้ำช้าๆและสม่ำเสมอ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อเหมือนเสียงรอบตัวหายไปหมด เขาหันมามองเธอด้วยสายตาที่เย็นชากว่าครั้งไหน ประตูระเบียงถูกเลื่อนเปิดออกพร้อมลมทะเลเย็นจัด กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกลิ่นคาวทะเลลอยเข้ามา ร่างชายบนเกาะเล็กก่อนหน้านี้ก้าวเข้ามาในห้อง เสื้อของเขาเปียกชุ่มและน้ำหยดลงพื้นเป็นทางยาว เขามองเธอด้วยรอยยิ้มแปลกที่ทำให้ขนลุก สามีของเธอเอ่ยเพียงว่าถึงเวลาคุยกันให้ชัด ชายแปลกหน้านั่งลงบนเก้าอี้ไม้เหมือนไม่รีบร้อน เสียงฝนที่ซาแล้วถูกแทนด้วยเสียงคลื่นแรงขึ้น เธอถอยหลังไปชนผนังแต่เขาขยับมาขวางทาง สายตาของชายคนนั้นกวาดมองเธอจากหัวจรดเท้า เขาถามเสียงเรียบว่าเธอจำเขาไม่ได้จริงหรือ เธอส่ายหน้าแต่ในใจกลับเริ่มมีภาพจำลางๆ เขาหัวเราะสั้นๆและหันไปสบตาสามีเธอ สามีเธอพยักหน้าเหมือนยืนยันบางสิ่งที่ตกลงกันไว้ จากนั้นชายแปลกหน้าหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดภาพ ภาพนั้นคือเธอในชุดเดรสสีขาวยืนอยู่ที่บาริมทะเล ข้างเธอมีชายอีกคนยิ้มให้และจับไหล่เธอไว้ ภาพถ่ายทำให้เลือดในกายเธอเย็นวาบจนแทบยืนไม่ไหว เธอพยายามพูดว่าไม่รู้เรื่องแต่เสียงสั่นจนแทบไม่ออก สามีเธอก้าวเข้ามาใกล้พร้อมกำหมัดแน่น เธอกลั้นน้ำตาและมองหาทางออกแม้ไม่มีทางหนี ชายแปลกหน้าลุกขึ้นและหยิบบางอย่างจากกระเป๋ากางเกง มันเป็นกำไลเงินที่เธอเคยทำหายเมื่อสองเดือนก่อน หัวใจเธอเต้นถี่ราวกับจะขาดลมหายใจ เขาวางกำไลลงบนโต๊ะไม้เสียงดังชัด สามีเธอจ้องสิ่งนั้นราวกับเป็นหลักฐานเด็ด เขาหันมาพูดกับเธอว่าตอนนี้ไม่มีเหตุผลให้โกหกอีกแล้ว ลมแรงจากทะเลพัดผ้าม่านปลิวเหมือนกำลังโอบล้อมทั้งห้อง เธอพยายามอธิบายว่ากำไลถูกขโมยไปนานแล้ว แต่ไม่มีใครฟังและบรรยากาศยิ่งหนักอึ้งขึ้นทุกวินาที สามีเธอก้าวเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นเหล้าจากลมหายใจ เขาเริ่มถามคำถามซ้ำๆราวกับจะตอกย้ำความผิด ชายแปลกหน้าเดินไปล็อกประตูและดึงม่านปิดสนิท ห้องถูกปิดตายและมีเพียงแสงส้มจากโคมไฟ เธอรู้ว่าทุกวินาทีจากนี้อาจเป็นเส้นแบ่งชีวิตกับความตาย เสียงคลื่นซัดเสาไม้ดังเหมือนกลองเตือนภัยในความมืด สามีเธอเริ่มเดินวนรอบเธออย่างนักล่าก่อนขย้ำเหยื่อ เขาเอ่ยว่าถ้าเธอไม่พูดเขาจะทำให้เธอจำไปตลอดชีวิต คำพูดนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดันและความโกรธซ่อนเร้น เธอรู้สึกมือสั่นจนแทบยกขึ้นป้องหน้าไม่ไหว แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากใต้พื้นไม้ มันเป็นเสียงกระทบเบาๆคล้ายมีคนอยู่ในน้ำด้านล่าง ชายแปลกหน้าชะงักและหันไปมองที่ระเบียง สามีเธอก้าวไปดูแต่ยังไม่ทันเปิดประตู เสียงเคาะสามครั้งก็ดังขึ้นจากใต้ระเบียงไม้ ความเงียบเข้าปกคลุมก่อนที่เสียงฝีพายจะดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าคนที่อยู่ข้างนอกคือเพื่อนหรือศัตรู แต่ในดวงตาของสามีเธอกลับเต็มไปด้วยความโกรธและความหวาดระแวง เขาหันกลับมาหาเธอช้าๆ และกำหมัดจนข้อนิ้วขาวซีด เธอเข้าใจทันทีว่าฝันร้ายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น เสียงเคาะใต้ระเบียงยังดังต่อเนื่องเหมือนนับถอยหลังสู่บางสิ่ง ลมทะเลแรงขึ้นพัดกลิ่นเกลือ และกลิ่นน้ำมันเรือเข้ามาในห้อง สามีเธอก้าวช้าๆไปยังประตูระเบียงเหมือนเสือที่กำลังเล็งเหยื่อ ชายแปลกหน้ามองตามด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจ เธอยืนนิ่งแต่หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด ทันใดนั้นเสียงฝีพายหยุดลงเหลือเพียงเสียงคลื่นซัดเสาไม้ สามีเธอเปิดประตูระเบียงออกอย่างแรงจนลมพัดม่านปลิว เงาร่างสูงตะคุ่มโผล่พ้นขอบเรือเล็กที่ผูกไว้กับเสา ชายคนนั้นก้าวขึ้นมา พร้อมกระเป๋าหนังสีดำในมือ สายตาเขามืดมนและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ชายแปลกหน้าในห้องเหมือนจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี สามีเธอพยักหน้าให้ทั้งสองแล้วหันมาจ้องหน้าเธอ กลิ่นคาวโลหะจางๆลอยออกมาจากกระเป๋าหนัง เธอเริ่มถอยหลังแต่แผ่นหลังชนกำแพงอีกครั้ง ชายคนใหม่วางกระเป๋าลงบนโต๊ะแล้วเปิดช้าๆ ข้างในมีค้อนเหล็กเปื้อนสนิมและผ้าขนหนูเปียกชื้น แสงไฟสีส้มสะท้อนบนผิวเหล็กเย็นเยียบเหมือนประกายตาของสามีเธอ เธอพยายามวิ่งไปทางประตูห้อง แต่ถูกชายแปลกหน้าขวางไว้ สามีเธอเดินเข้ามาช้าๆ มือคว้าค้อนขึ้นมาถือแน่น เสียงโลหะเสียดสีกับนิ้วเขาดังขึ้นในห้องเงียบสนิท เขาบอกว่าทุกอย่างจะจบลงคืนนี้ ไม่ว่าด้วยทางใด เธอสั่นไปทั้งตัวแต่พยายามรวบรวมแรงตะโกนขอความช่วยเหลือ เสียงตะโกนสะท้อนออกไปกลางทะเลมืดก่อนถูกลมกลืนหาย ชายที่เอากระเป๋ามาก้าวเข้าไปล็อกประตูระเบียงแน่นหนา สายตาทั้งสามคู่จับจ้องเธอเหมือนหมาป่าล้อมเหยื่อ สามีเธอพูดเสียงเรียบว่าการหนีไม่เคยเป็นทางเลือก แล้วเขาก็เงื้อค้อนขึ้นสูงเหนือศีรษะ เธอก้มตัวหลบในเสี้ยววินาทีทำให้ค้อนฟาดลงโต๊ะเสียงดัง เศษไม้แตกกระเด็นพร้อมเสียงสบทของเขา เธอฉวยโอกาสวิ่งไปที่หน้าต่างแต่ถูกคว้าผมดึงไว้ ความเจ็บแล่นไปทั่วหนังศีรษะจนแทบร้องไม่ออก ชายแปลกหน้าเข้ามาช่วยจับแขนเธอบิดไปด้านหลัง สามีเธอยกค้อนขึ้นอีกครั้ง แต่หยุดเมื่อได้ยินเสียงไซเรนจากไกล เสียงไซเรนตำรวจดังฝ่าคลื่น และลมเข้ามาใกล้ทุกที สีหน้าเขาเปลี่ยนจากโกรธเป็นตื่นตระหนกทันที ชายที่นำกระเป๋ามารีบเก็บค้อน และผ้าขนหนูใส่กลับ สามีเธอมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วสบทอีกครั้ง เขาจับแขนเธอแน่น และกระซิบว่าอย่าพูดอะไรทั้งนั้น เสียงเรือตำรวจหยุดลงตรงท่าไม้ใกล้วิลล่า ไฟฉายส่องเข้ามาตัดผ่านความมืดจนเห็นฝุ่นในอากาศลอยวูบ สามีเธอยิ้มแปลกและหันไปบอกตำรวจว่าเกิดอุบัติเหตุ แต่ทันใดนั้นชายแปลกหน้ากลับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เขาบอกตำรวจว่าทั้งหมดเป็นแผนของสามีเธอเพื่อฆ่าเธอ สามีเธอหันขวับไปมองด้วยสายตาโกรธจัด ตำรวจรีบขึ้นมาบนระเบียงและควบคุมตัวทั้งสามคน เธอยืนหอบหายใจมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความสับสน ทำไมชายแปลกหน้าถึงเปลี่ยนฝั่งและช่วยเธอ ก่อนถูกนำตัวลงเรือชายแปลกหน้ากระซิบคำหนึ่งที่ทำให้เธอแทบทรุด เขาบอกว่าเธอกำลังตกอยู่ในเรื่องที่ใหญ่กว่าที่คิด แล้วเขาก็หันหลังเดินจากไปพร้อมตำรวจทิ้งเธอไว้กลางความมืด เสียงคลื่นยังซัดเข้าหาฝั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจเธอรู้ดีว่าความจริงที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้า